แซ่บซี้ดซ้าด
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะฝ้ายอยู่หน้าตลาดหนองปรือค่ะ จะพามาทานอาหารอร่อยๆนะคะแซ่บๆเลยวันนี้ คือพิกัดร้านนี้นะคะ อยู่หน้าตลาดหนองปรือพอดีค่ะ ตรงนี้นะคะมีทั้งไก่ย่าง มีทั้งปลาเผา มีทั้งอาหารอีสานแซ่บๆนะคะ ตอนนี้ฝ้ายอยู่หน้า ร้านน้องซีฟู้ดค่ะ โอ้โห แบบว่าเมนูเขาน่ากินมากเลยนะ มีหอมปลาเผาเคี่ยวปากหอยแครงลวก หอยแมลงภู่นะคะ ปลาเผาอาหารอีสานส้มตำมีครบเลยนะคะ ไก่หมุนนี่ตัวเท่าไหร่นะคะ
สองร้อยยี่สิบครับ
สองร้อยยี่สิบถ้า
ครึ่งตัวร้อยสิบบาท
ครึ่งตัวก็ได้ ร้อยสิบบาทนะคะ แล้วก็มีปลาเผากับกุ้งเผาด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม กุ้งเผานี่จะละร้อยแปดสิบบาทเลยครับกุ้งกับปลา
อืม กุ้งเผาร้อยแปดสิบนะคะ ปลาเผาก็ร้อยแปดสิบ ตัวใหญ่ๆเบิ่มๆเลยนะคะเนี่ยโห ถ้าเพื่อนๆนะคะ เป็นสายชอบทานอาหารอีสานแซ่บๆ หรือว่าเป็นสายแบบว่า
ครับ
อยากกินอะไรของอร่อยๆอ่ะ มาที่นี่ได้เลยนะ ร้านนี้นะคะ เปิด สิบโมงถึงสามทุ่มนะคะ สามารถสั่งแก๊ปได้ด้วยใช่ไหมคะสั่งแก๊ปไลน์แมนได้
สั่งได้ครับ ครับผมร้านน้องซีฟู้ดพิมพ์ได้เลยครับ
ร้านน้องซีฟู้ดนะคะ พิกัดอยู่ที่หน้าตลาดหนองปรือค่ะ ตรงนี้ก็จะมี อาหาร ทะเลด้วยนะคะ ร้านน้องซีฟู้ดมีกุ้งเผาหอยแครงหอยหวาน โอ้โห แบบเมนูเยอะมากเลยนะคะ คือถ้าเพื่อนๆมาแล้วมากันสองคนสามคนอยากทานแบบจานเล็กๆเขาก็มีจัดให้นะคะ จานละห้าสิบบาท หอยแครง หอยหวานนี่ก็คือย่างสดๆเผาสดๆเลย โอ้โห แบบมีทั้งลาบทั้งต้ม มีส้มตำมียำนะคะ ครบเครื่องเลยค่ะ
ครบ อ่า
ร้านน้องซีฟู้ดนะคะ ถ้าเพื่อนๆคืออยากมาทานนะคะ แล้วก็ เอ่ออยากโทรมาสั่งก่อนนะคะ สามารถโทรได้สองเบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ เก้า เจ็ด สาม แปด ห้า นะคะ แล้วก็อีกเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ พิกัดหาไม่ยากค่ะ อยู่หน้าตลาดหนองปรือนะคะ ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับคุณสามีด้วยค่ะ คุณสามีแนะนำหน่อยว่าวันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างนะคะ
ครับก็มีต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ครับแล้วก็หอยแครง
บอกราคาด้วยดีกว่า
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
เพื่อนเพื่อนมาจะได้แบบรู้ราคากันว่าราคาประมาณเท่าไหร่ยังไงนะคะ
อ่า ต้มแซ่บกระดูกอ่อน แปดสิบบาทครับ
อุ้ยแปดสิบ
แปดสิบบาทดูนะเดี๋ยว
แปดสิบคือ
เดี๋ยวดูเลย
อุ้ยน่ากินมาก
เยอะ เยอะแยะเลย
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน แปดสิบบาทนะคะ
ครับเริ่มเลย
อืม
เยอะแยะ กินเลย
น่ากินจัง
ร้อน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  แกะ
หอยแครงลวก
แกะให้เรียบร้อยอันนี้เท่าไหร่
นี่ฮะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเหรอคะโอ้จริงเหรอเนี่ยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเอง ห้าสิบบาท
เยอะมากนะคะห้าสิบบาท
ครับ นี่
อุ้ย
แล้วก็
แล้วนี่
ไก่ย่างเจร
ไก่ย่างครึ่งตัว
เจร ไก่ย่างเจรพา
หนึ่งร้อยสิบบาท
ไก่ย่างไก่ย่างเจรพา ตัวละสองร้อยยี่สิบ
อ่า
เราสั่งครึ่งตัวร้อยสิบบาท
ครึ่งตัวร้อยสิบบาท โอ้โห
แล้วก็อันนี้คืออะไรตำเอ้ย ตำ ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดนะคะ
ตำกุ้งสดก็ แพ้ดูก่อนนะ แปดสิบบาท
โอ้เจ็ดสิบบาทนะคะคือ
เมนูเมนูเจ็ด
คุ้มค่ามากแต่แต่ละอย่างนะคะ น่ากินมากๆค่ะ เดี๋ยวลองตักตักให้ดู
เยอะเลยเมนูเยอะแยะเลยฮะ
เมนูเยอะมาก ถ้าเกิดสายใครที่ชอบกินอะไรแซ่บๆนะคะ มาที่นี่ได้เลย
ซี ซีซีฟู้ด
มีซีฟู้ดด้วยนะ มีส้มตำ มียำ มีลาบ มีต้ม มี ไก่ย่าง มีปลาเผา โอ้โห
หอยหอยว่า
มีหมด คอหมูย่างก็มี
หอยเชลล์ย่าง
อืม นี่นะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันก่อนเลยนะ อันนี้คือ ไก่ย่างหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ ได้ขนาดนี้เลย ส้มตำนะคะ
กุ้งสด
ส้มตำกุ้งสดเจ็ดสิบบาท โอ้โห กุ้งใหญ่ๆเบิ่มๆอย่างนี้เลยอะ กุ้งแบบว่า อืม
ชัด
อร่อย หอยแครงนี่คือแกะมาให้แล้วนะคะ มาชิมน้ำจิ้มละ
คิดเลยคิดเจ็ดคิดจ้าเลย
อืม
คิดจ้า
แซ่บมาก
ได้เลยครับ ครับ
ถือว่าวันนี้นะคะได้มากินอาหารอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็แซ่บมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูช่องนี้นะคะ แล้วอยาก มาทานอาหารแซ่บๆแบบนี้ก็สามารถมาได้ที่หน้าตลาดหนองปรือค่ะ ร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซเว่นเลยนะคะ ร้านนี้นะคะจะเปิด สิบโมงถึงสามทุ่มค่ะ สามารถโทรมาสั่งอาหารก่อนได้ สามารถโทรสั่ง เอ่อ แกร็บได้ ไลน์แมนได้ แล้วก็ Shopee ได้นะคะ ยังไงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามช่องลำยองStoryนะคะ ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยองStoryด้วยนะคะ ไปกินอาหารแซ่บๆต่อแล้วค่ะ